ได้สูตรมาแล้วค่ะทุกคนสำหรับว่าว มโนรานะคะ ว่าวมโนรา นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวแรกของปีหกแปดนะคะที่กำลังจะเริ่มขึ้น ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ ประมาณช่วงพฤศจิกาธันวานะคะเราจะได้เล่นกันแต่วันนี้พี่หลีมีสูตรค่ะมาแบ่งปัน ตัวนี้นะคะจริงๆพี่หลีก็ไม่เคยทำว่าวมโนรานะคะไม่เคยทำเลยครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ แล้วก็ได้สูตรมาจากไหนได้มาจาก เปิดภาพใน Google นะคะแล้วก็ดูของคนนู้นคนนี้หลายๆตัวหลายๆ หลายๆแบบ ดูจากภาพนะคะแล้วก็ได้สูตรออกมา เองนะคะพี่หลีเขียนสูตรออกมาเองได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนแคปหน้าจอไว้เลยนะคะนี่ค่ะ แคปตรงนี้นะคะ แล้วก็แคปตรงนี้ค่ะ แล้วก็แคปเต็มๆแบบนี้เลยค่ะแคปไว้เลยค่ะใครอยากจะทำตาม นี่ค่ะสูตรว่าวมโนราของพี่หลีค่ะ